สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 26 เดือน 12 ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้า โปรชุดใหม่ที่ทางค่ายได้จัดให้ครับผมนี่ครับ เป็นโปรชุดดักนกกวักครับผมนี่ฮะชุดดักนกกวักโดยคลื่นผีเสื้อคลื่นแขวน คือครบชุดพร้อมต่อพร้อมดักนี่คือ 1,100 บาทครับผม นะ ก็เป็น รายละเอียดสินค้าครับผมนี่ฮะเป็น โปรชุดดักนกกวัก นี่ฮะ ก็สิมี นี่ฮะ4ชิ้นครับผม4ชิ้น นี่ฮะ นี่คือ 1,100 บาทครับผม นี่ฮะสิมีนกกวักย่างลำโพง memory คลื่นผีเสื้อ15หลัก30บ่วงครับผม หรือว่าสิเป็นชุดดักนกกวักด้วยคลื่นแขวนครับผมกัน 1,100 บาทนี่ฮะ ตอนนี้ก็รีวิว ตอนตี 5ครับผมกำลังเฮ็ดงานที่จัดส่งให้ลูกค้า ในวันที่ 26 สินค้าก็สิถึงประมาณวันจันทร์อังคารครับผมเพราะว่ามันสิติดวันหยุดปีใหม่แล้ว นี่ครับ มันสิติดวันหยุดปีใหม่ทางค่ายเซียนคลื่นก็ได้เร่งจัดส่งให้ครับผมตอนนี้ก็ได้รับ การตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีขอบคุณหลายๆครับผมนี่ฮะสำหรับ รายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นสิได้จัดส่งในวันที่ 26 ที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาสินค้าสิถึงประมาณ วันจันทร์อังคารนะครับผมประมาณ28 29นะฮะ เดี๋ยวก็จะไปเข้าติดวันหยุดแล้วครับผม นี่ครับรายละเอียดสินค้า หน้าร้านขายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ครับผมนะฮะเนื้องานความละเอียด ใส่สายตาท่านตัดสินเลยครับผมนี่ฮะอยู่ข้างหน้าท่านเลยครับผมเนื้องาน สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามากะได้ชมคลิปกะประมาณวันจันทร์อังคารนะครับผมสินค้าที่ถึง นะครับ ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้นำมารีวิวมาแจ้งให้ได้ทราบกันครับผม สินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามากะจันทร์อังคารครับผมรอรับ หน้าบ้านได้เลยครับผม สำหรับชุดดักนกกวักโดยคลื่นผีเสื้อ นี่ฮะก็สิจัดส่งในรอบเสาร์ประมาณ5ชุดครับผมที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามา คือชุดละ 1,100 บาทครับผมนี่ครับ คลื่นผีเสื้อต่อโดยสายหนา PE แบบล็อกครับผมนี่ฮะดักนกกวัก เฉพาะชุดนี้นี่คลื่นผีเสื้อนี่ดักไก่ป่าใดด้วยครับผมนี่ครับ นี่เป็นชุดพิเศษครับผมดักนกกวักอีลุ่มไก่ป่าใด นะฮะเพื่อเป็นการบ่เสียโอกาส ในการสั่งซื้อสินค้าทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ได้นำมาจัดโปรให้แล้วครับผมชุดละ 1,100 บาท สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้ครับผม นี่ครับรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็มาชมกันไกลๆครับผม ต่อแบบล็อกครับผมสายหนา PE นี่ครับเนื้องาน เป็นลักสแตนเลสครับผมลักสแตนเลส อ่ะก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้นำมาแจ้งพี่แจ้งน้องก็ฝากบอกต่อๆนะครับผมนี่ฮะ ฝากบอกต่อๆไปนำ นะครับ ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้นำมารีวิวมาแจ้งให้ได้ทราบก็ขอ ฝากพี่ฝากน้องอ้อยสำนีก่อนครับผมสวัสดีครับ